ไปดูกันนะครับ ตัวชุดนี้นะครับลูกค้าบอกรีวิวให้ดูหน่อยเรื่องความแรงเป็นยังไงบ้างมันสั้นมันเล็กจังเลยอะไรประมาณนี้ฮะน้ำหนักแค่ 1.3 กิโลกรัมนะครับ พันท้ายสั้นยกยิงนะครับผมใช้เป็นไม้ประดู่ตัวไกลเครื่องวงกลมนะครับอัพก็เหมือนมันก็เอาตัวดีสุดแล้วล่ะให้มันเล็กสุดแล้วก็ความแรงก็โอ้โห พอได้อยู่นะครับแล้วก็ตัวยางพม่าหนังรองตัวใหม่นะครับลูกกระสุนผมใช้ เป็นลูกดินนะครับนะฮะกระโจมมือนะสแตนเลสนะครับ ก็ลงตัวดีในแนวของเขานะครับแบบนี้ ยางนะครับอยู่กลางๆนะครับคุณพี่ไปตึงจะไปอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ระยะยิงผมจะยิงอยู่ที่10 เมตรนะครับโอเค ไปดูกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวขยับกล้องนิดหนึ่งด้านนี้แล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะครับ ไป โอ้เล่นจะล่วงหมดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้แล้วกัน โอเคไม่อยากเห็นยี่ห้อเท่าไหร่นะครับ เอาที่ โอเคยังอยู่ครบนะครับเอาห่างๆกันหน่อยแล้วกันนะ ฮะ ก็พอได้อยู่ <laughs> รีบๆนิดๆนะครับโอเคกล้องว่าอาจจะ โอ้น้ำกระเด็นใส่กล้องแน่เลยแป๊บหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวไปดู สดๆกันไปดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมไอ้ตัวนี้แป๊บหนึ่งนะ โอเคเช็ดหน้ากล้องแล้วฮะ <laughs> โทษทีมัวไปนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวปืนนะครับเป็นทรงนี้นะผมพยายามจะไม่อยากให้เกิน 5 นาทีนะครับเผื่อจะได้ส่งในไลน์ได้นะครับลูกค้าที่ดูอยู่นะฮะอันนี้ก็2 นาทีกว่า3 นาทีอีก2 นาทีชุดนี้เป็นไม้ประดู่นะครับจะทำเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นพันท้ายสั้นจะเป็นบล็อกเดียวกันเหมือนกันหมดเลยอยู่ประมาณนี้นะฮะเบาดีน้ำหนัก 1.3 ช่วงชัก105นะครับเซน ยาวโดยรวมก็เมตร 40นะครับยางพม่ามีให้2ชุดเด้อมีอะไรให้1ชุดนะครับลงตัวดีนะครับความแรงไปตึงเอาแต่ขนาดนี้ล่าได้หมดที่ไก่อะไรต่างไม่เหลือนะครับพูดถึงถ้าจะไปไล่อะไรต่างนะฮะอย่างเช่นตามลพบุรีอะไรต่างก็จะไปไล่ลิงไล่อะไรต่างเนี่ยเยอะมากสั่งนะครับแล้วก็ผ่อนยางเบาลงมาหน่อยนะครับส่วนลูกกระสุนก็ใช้ลูกผลไม้ก็ได้ยิงให้เขาเจ็บให้เขารู้ตัวหน่อยก็จะไม่ได้ไม่ก่อกวนแล้วประมาณนี้นะครับ นะฮะเน้นกระทัดรัดผมจัดโปรเดอร์นะครับก็คือราคาจาก 1,900 บาทเหลือ 1,500 พร้อมส่งให้นะครับเป็นประมาณนี้นะครับเรียบเรียงก็อย่างนี้ฮะไม่รู้จะไปติตรงไหนแล้วนะครับฝังไกนะครับจมเสร็จนะครับยึดน็อตต้องจมให้หมดไม่ให้มันสะดุดเลยนะครับ ไม่ให้มันเป็นสนิมด้วยเหล็กก็วันนี้ก็คัดเลือกยี่ห้อดีๆขึ้นมาหน่อยนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวกระโจมมือนะก็ตัวสแตนเลสไป นะฮะ ลงตัวดีเหลือปลายไว้นะครับเผื่อเล็ง ไม่เหลือไม่ได้มันจะกุดดุดนะฮะมันจะมองไม่เห็นพะนะ อยู่ประมาณนี้นะครับก็อันนี้เป็นตัวของบันไดสั้นนะครับ ความแรงยังไงนะครับเอ้ยมันเบาไปนะช่างเอาแบบสั้นกว่านี้โอ้มันทำได้กันนะครับมันก็อยู่ก็ขึ้นอยู่ปัจจัยนะครับแต่ว่าเท่านี้แหละถือว่าโอเคลงตัวดีนะครับน้ำหนักโดยรวมก็ 1.3 กิโลกรัม เบามากๆคุณพี่เบาเบานะฮะ แทบเนี่ยยืนอย่างเงี้ยได้นานเลยแหละพูดถึงว่าน้ำหนักเบามันก็พูดถึงว่าการเล็งนะครับมันจะเล็งได้นาน ถ้ามันหนักมันก็จะนะฮะแขนเราก็อย่างว่าแหละ อย่างเงี้ยตัวชุดไกด์นะครับ โอเคขอบพระคุณครับผมนะฮะถ้าเป็นใน YouTube ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเลยอยากจะตัวรีวิวตัวในชุดนี้ให้ดูนะครับ อาจจะ นิดๆหน่อยๆนะเพราะว่ายิงเร็วด้วยจะทำเวลาด้วยนะครับโอเคนะครับขอบพระคุณครับผมนะฮะ ส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านบนให้นะครับขอบพระคุณครับ